สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ Oaker ก็จะมาพูดถึงควันหลงกันสักนิดนะครับหลังจากที่เพียวนะครับก็ได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปร่วมทีม NEC Red Rocket นะครับแหมทีมเดียวกับโคกะซะด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าข่าวนี้ฮือฮาไม่ใช่แค่เพราะแค่ในประเทศไทยนะครับฮือฮาไปยังประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยครับนั่นก็คือเวียดนามกับฟิลิปปินส์เนี่ยพวกเขาก็จับตาดูข่าวนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับซึ่งวันนี้ Oaker ก็จะมีคอมเมนต์ของแฟนชาวเวียดนามและฟิลิปปินส์มาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับดีลนี้บอกได้เลยว่าแหมออกไปเล่นในลีกญี่ปุ่นเนี่ยเยอะแยะมากมายรวมถึงลีกอื่นๆด้วยนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับก็อย่างที่โอ๊คเกริ่นไปครับว่า NEC Red Rocket เนี่ยครับก็ได้เปิดตัวหนูเพียวอัชราพรคงยศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการไปเล่นในวีลีกของญี่ปุ่นนะครับและข่าวนี้ก็แน่นอนครับฮือฮาไม่ใช่แค่ในประเทศไทยก็ไปฮือฮาถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับซึ่งก็เป็นฟิลิปปินส์กับเวียดนามเนี่ยที่พวกเขาจับตามองทีมชาติไทยเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับว่าใครจะย้ายไปไหนย้ายไปนู่นย้ายไปนี่นะครับทีนี้ครับ Oaker ก็พามาดูคอมเมนต์ของแฟนชาวฟิลิปปินส์และชาวเวียดนามกันสักนิดนึงครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับดีลนี้เนาะไปเริ่มที่คอมเมนต์เวียดนามกันก่อนเลยครับคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าคู่ยุโรปไปเล่นที่ญี่ปุ่นกันแล้วน่าจะหมายถึงทางด้านของบุ๋มบิ๋มกับเพียวๆนะครับที่อยู่ซาเลียและตอนนี้ก็ย้ายไปวีลีกด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ต่อมาครับเขาถามว่าวิภาวีได้ไปเมืองนอกไหมก็มีคนมาตอบนะครับบอกว่าไปเกาหลีและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอยู่ประเทศไทยพื้นหน้าผากไปญี่ปุ่นเนี่ยสนุกอย่างแน่นอนหมายถึงการตีเนาะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆอัชราพรคงยศได้ไปเล่นกับโคกะแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโคกะบอกว่าเราคือพี่น้องกันและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ารู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยจะส่งนักกีฬาไปเล่นในต่างประเทศแทบทั้งหมดเลยนะรู้สึกแย่จริงๆที่ทีมชาติของเราเนี่ยมีแค่ 4T คนเดียวที่จะไปเล่นแล้วเมื่อไหร่จะตามทีมชาติไทยเขาทันและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโค้ชของ NEC Red Rocket เนี่ยก็คือโค้ชที่คุมญี่ปุ่นมาเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยแหละ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่างานนี้สนุกอย่างแน่นอนโคกะกับอัชราพรช่วยกันและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสุดยอดมากๆเดี๋ยวคงมีทีมชาติไทยอีกหลายคนไปเล่นในลีกต่างประเทศและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่างานนี้ต้องสนุกมากแน่ๆอัชราพรคงยศและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้เวียดนามแพ้ทีมชาติไทยทุกครั้งคุณเห็นอะไรบ้างไหมทีมชาติไทยส่งนักกีฬาไปยังลีกต่างประเทศตอนนี้แทบจะทั้งทีมแล้วเพราะฉะนั้นเวียดนามไม่มีทางตามทีมชาติไทยทันอย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่สินะความสุดยอดของทีมชาติไทยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสุดยอดแน่นอนสำหรับทางด้านโคกะและอัชราพรคงยศและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราสามารถดูวีลีกได้ที่ไหนดี และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่คือสิ่งสวยงามมากๆอัชราพรคงยศเหมาะสมกับทีม NEC มากๆและเหมาะสมกับ V League มากๆสุดยอดอัชราพรและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า NEC คือทีมของโคกะใช่ไหมอ่ะก็เป็นทีมของโคกะเลยครับงานนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าโอ๊กอยากเห็นและอยากดูมากๆนะครับการที่หนูเพียวเนี่ยจะได้เล่นร่วมกับโคกะนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่า อดใจรอไม่ไหวแล้วนะครับอ่ะไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันก่อนดีกว่าครับคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าทีมของเวียดนามเนี่ยมีแค่ทานที่ทานทุยแค่คนเดียวนับภาษาอะไรจะไปสู้กับทีมชาติไทยที่มีผู้เล่นเล่นอยู่ในลีกต่างประเทศเนี่ยหลายคนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าต้องยอมรับกันจริงๆว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีพรสวรรค์มากๆเป็นที่ไล่ล่าของบรรดาลีกต่างชาติมาตรฐานพวกเขาระดับโลกดังนั้นไม่มีอะไรที่จะต้องแปลกใจเลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าส่วนตัวฉันเชื่อว่าอัชราพรคงยศจะทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามทีมชาติไทยก็ยังจะคงเป็นแนวหน้าของเอเชียฉันรู้ว่าพวกเขาสุดยอดมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพยายามให้มากๆนะอัชราพรไอดอลของฉันขอให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเล่นได้ดีมากเสียดายที่ไม่ได้ MVP และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยส่งผู้เล่นกันไปเยอะจังเลยทีมชาติของเราเนี่ยมีแค่ทานที่ทานทุยแค่คนเดียวแบบนี้จะไปสู้ทีมชาติไทยได้อย่างไร และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทานที่ทานทุยเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ไปเล่นที่ญี่ปุ่นแต่ดูทีมชาติไทยสิไปกันทั้งทีมแล้ว และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนชาวเวียดนามครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยก็อวยยศให้พวกเราพอสมควรนะในการที่อัชราพรไปเล่นครับก็ยกยอพวกเราพอสมควรแหละว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีประสบการณ์มีพรสวรรค์ในการไปเล่นนะครับในลีกต่างชาติแล้วพวกเราก็ผลงานดีจริงๆแต่พวกเขาก็แอบน้อยใจเหมือนกันครับว่าเฮ้ยทำไมทานที่ทานทุยของพวกเขาเนี่ยไปได้แค่คนเดียวนะคนอื่นๆไม่สามารถไปได้ก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะก้าวข้ามทีมชาติไทยไปได้นะครับซึ่งโอ๊คก็มองว่ามันก็จริงคือถ้าผู้เล่นเนี่ยยังเล่นอยู่ในประเทศแล้วไม่สามารถออกไปได้เล่นลีกต่างประเทศเยอะๆหรือทั้งทีมเนี่ยโอ๊คมองว่าเรื่องประสบการณ์เรื่องหัวจิตหัวใจเนี่ยมันก็จะสู้กันลำบากเพราะว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็เล่น VNL แล้วแต่ละคนก็เรียกว่าตะลอนไปอยู่ลีกนู้นลีกนี้เก็บหาประสบการณ์เก็บเกี่ยวเงินทองเข้าประเทศเราได้ประสบการณ์กลับมาได้หัวจิตหัวใจกลับมาแต่เวียดนามเล่นแค่อยู่ในประเทศพอไปเจอทีมแข็งๆเข้าจริงๆก็ไม่มีประสบการณ์เจอทีมตัวใหญ่ๆเงี้ยก็ไม่สามารถตีผ่านบล็อกได้ไม่สามารถรู้วิธีในการเอาชนะคนที่ตัวใหญ่ได้เพราะฉะนั้นมองว่าถ้าเวียดนามเนี่ยจะไล่ทีมชาติไทยขึ้นมาเนี่ยโอ๊คมองว่าพวกเขาอาจจะต้องส่งผู้เล่นไปอยู่ต่างประเทศหลายๆคนแบบทีมชาติไทยคือ Thailand Model เลยแหละเอาไปฝังไว้ตามประเทศนู้นประเทศนี้อะไรแบบนี้โอ๊คเชื่อว่าเวียดนามจะพัฒนาได้อย่างแน่นอนครับผมทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนชาวฟิลิปปินส์กันสักนิดนึงครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับหลังจากที่อัชราพรคงยศของเรานะครับย้ายไปร่วมทีม NEC Red Rocket นะเนาะไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่างานนี้ต้องปังอย่างแน่นอนและคอมเมนต์ที่2ครับเขาบอกว่า NEC Red Rocket เนี่ยเป็นทีมชั้นนำจริงๆฉันเชื่อว่าอัชราพรคงยศจะทำผลงานได้ดีเมื่อเขาเล่นร่วมกับโคกะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเธอไม่ได้อยู่ซาริเย่แล้วหรือก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมนี้ยอดเยี่ยมมากๆมีโคกะมีดรูแล้วก็มีอัชราพรคงยศมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆทีมนี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าชัชชุอรล่ะได้เล่นในญี่ปุ่นหรือไม่ก็ได้เล่นนะครับอยู่ที่ทีมฮิเมจิเนาะแต่ว่าอยู่ในระดับลีก2เนาะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าว้าวทีมเดียวกับโคกะด้วยนี่มัน dream team ชัดๆแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการแข่งขันนี้ NEC กับ JT เจอกันในรอบชิงอย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโคกะกับคงยศงานนี้สนุกแน่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการมาของอัชราพรเนี่ย NEC ได้ที่ 1 อย่างแน่นอน และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาถามว่าแล้วทางด้านของพิมพิชยากกรำเนี่ยอยู่ทีมไหนแล้วก็มีคนมาตอบนะครับว่าพิมพิชยากกรำเนี่ยก็ยังอยู่โคโรเบะเหมือนเดิม และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันรักหัวเสาคนนี้ซะจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมนี้คือทีมแห่งความตายน่าจะหมายถึงว่าใครเจอเนี่ยโอ้โหงานเข้าแน่นอนนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฤดูกาลนี้ NEC ต้องติดอันดับ1ใน 4 อย่างแน่นอนโดยที่ไม่ต้องไปลุ้นอะไรมากมาย และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ายังไง NEC Red Rocket ก็แชมป์แน่นอนแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับเขาบอกว่ายังไงก็มี JT ด้วยงานนี้สู้กันสนุกอย่างแน่นอน และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโอ้ได้เล่นคู่กับโคกะด้วยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโคกะก็ยอดเยี่ยมแถมยังได้อัชราพรคงยศเข้าไปร่วมด้วย NEC Red Rocket ใครจะสู้คุณได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอัชราพรคงยศเนี่ยเป็นหัวเสาที่ยอดเยี่ยมไม่แปลก NEC ถึงสนใจเขาและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆชาวฟิลิปปินส์ครับซึ่งก็ต้องบอกว่าแฟนๆชาวฟิลิปปินส์เนี่ยโดยรวมพวกเขาก็จะชื่นชอบโคกะเป็นพิเศษนะครับและพวกเขาก็จะแฮปปี้มากๆเมื่ออัชราพรคงยศของเราได้ไปเล่นร่วมกับโคกะนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าแหมแอดก็อดใจรอไม่ไหวแล้วจริงๆครับอย่างที่บอกเพื่อนๆไปย้ำไปในคลิปเนี่ยว่าอยากดูเหลือเกินการที่หนูเพียวจะได้เล่นร่วมกับโคกะนะครับจะสนุกสนานมากแค่ไหนโอ๊คเชื่อว่างานนี้มันแน่นอนครับแฟนๆอย่างเราเดี๋ยวตามเชียร์อย่างแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะเช้าซะเหลือเกินก็เถอะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ